Hello everyone สวัสดีทุกทุกคนด้วยกลับมาอีกแล้วกับเมจิกตื่นรู้เวทมนต์ในพาร์ทที่แล้วลอตตี้ได้เจอกับพ่อถึงไม่ได้เจอก็เธอแต่เป็นแบบเป็นใบเป็นการ์ดเป็นรูปภาพมาให้ดูก็ได้แบบเคลียร์ใจกันจบกันแบบแฮปปี้เอนดิ้ง ส่วนที่น่าเจ็บใจก็คือแดเนียลแดเนียลทิ้งเราไปเต้นลำกับผู้โอ้โ oh หอันนี้คือช้ำใจที่สุดแล้วแต่ช่างแดเนียล嘛เราไม่สนเราไม่แคร์ <laughs> วันนี้เราเปลี่ยนลุกมาเรียบร้อยมาในลุกของสาวยุโรป ผมทองตาสีฟ้ามากกับชุดนักเรียนเพราะงั้นวันนี้เราจะต้องเด่นเราจะต้องเลิศเอาเป็นว่าไปเริ่มกันเลยก่อนอื่นแชรสักรูปหนึ่งก่อนแชรโอเคสวยดาวน์โหลดเก็บไว้ครบไปลุยกันต่อในเนื้อเรื่องสำหรับวันนี้จะเจออะไรกันบ้าง Let's go <S เอาละพาร์ทนี้เราจะขาดกาชาไปได้ยังไง

ไม่ใช่อะไรอะไม่ใช่ไม่ใช่เอเปโซปัทโนุมคือเสียวแต่ก็ได้มาแล้วต่อไปต่อไปเขียวทอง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 ที่ไม่เคยได้ อัปเกรดเวลสิบทหารเวลสิบโอ้ม oh my g อดทหารเวลสิบจ้าโออจัดม้วงบอมพัสติกใสายอายน่าหนึ่งเอาไปซักอีเวน อ่อไม่ใช่โอ้ oh. ถือว่าได้เออเลอร์โอเคส่วนหกดอกนี้สิบเก้าสิบเก้าเปิดหนึ่งเพื่อให้เป็นเลขตัวเดียวแล้วไปหาอีกสิบดอกสคิปลยโอเคเลอร์ okay, ประมาณนี้ส่วนอันนี้ ไว้ค่อยตอนหลังแล้วเดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันใหม่เมื่อครบดีว okay. ันโอเคอแล้วเราก็ไปหามาเรียบร้อยสิบกุญแจก็ทำอะไรต่อละ่ะนี่ยี่สิบตับสาสิบก็ต้องกาชาปาลาปองไม่ทองเลยหรอคุณพี่ทองให้นูนะโอ้โหมาย โอ้ y oh โอ้ o d ก็ดูสิการไหนใช้บ้างมีการใช้ก็ดีโอเคได้นี้มาสอันกูจะรู้อ่ะได้มาสองอันโอเคไอฮิวก็ยังพอได้โอ้โหแต่ละกาศอืมตามนั้นเข็มเซาเข็มแต่ดีไม่ไม่ดีไมาถึงเนี้ยซูมมึงเน,นี้ยไม่ดี ใช่มันเถอเราไปเล่นกันดีกว่าเลสเกิไปจ้ะมาจ้ะอุ๊เข้ามาในห้องโถงรอลอตตี้เป็นยังไงบ้าง Hey what a r you up to พอดไงว่าจะเล่าให้เราฟังเกี่ยวกับครั้งแรกที่เธอปรากฏตั r อ๋ e d หรอ Technically huh. she didn't <c> operate her dad did and it's called side along apparition ทำไมคาซานร,รทาทำหน้าบึ้งแบบนั้น <N> นี่ถ้ายืนไม่เปลีย่ยนท้าโพสบางวันนี้เราต้องฉ่ำทายืนไม่เปลี่ยนท่าโพสบางวันนี้เราต้องฉ่ำถ้ายืนเป๊ะ Uh. Since we didn't have much time, Dad said we could apparate there and back. I was a bit nervous, but I took his arm like he showed me, and then, poof. Oh, uh. We apparated. We apparated. Okay. Was it absolutely brilliant? <laughs> no, it was awful. Hmm. Kaya. Oh first everything went black then she it felt like i was being squished then squished some more i could hardly breathe hmm? i suppose it takes some getting used to oh i think i'll stick to traveling by broom i prefer the flu network Safest <laughs> way to travel, in my opinion. Hmm, I don't know. Side along sounds scary, but it could be fun. start you could get places. Back dang pum tong. Shile. Good, alright, you can capture. Oh young วาร์ปหรือทำไมเรายัางไม่วาร้าอ,อ้วาวว้าเรียบร้อยหลานจายนั้นยังไงอาา่ะฮะพามาด้วยกันไปด้วยกัน,กนไปด้วยกันแล้วก็หลบเหมือนแบบตึงๆอุอะไระนะเดินมาจะหลบจา้า ลบจ้ะมอนโอ้โห oh, oh. ลบจ้บจบะแตกปะนแตกอืมโดน,นดนโดนมุชัสั้นทามาโดนนาะลบจ้ะ หลบจ้ะโอเคโอเคไปจ้ะหลบจ้ะเกือบแตกอะ Side along apparition. Okay, okay. Mm-hmm. Side along apparition. Mm-hmm. More looking ken. Side along apparition. Hello. Boom. Hello. Side along apparition. hmm, mm -hmm. Mm -hmm. Uh, like, uh, นี่ควบสองเออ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 หลบได้แบบทุกอย่างหาปกป้องกลามปนใช่ปะพี่พีดพีดโอเชป อืมแตกอ้ต้องพาทุกคนมาตรงกลางโอเคต้องพาทุกคนตรงกลางอืมโอเคอยู่ไม่นิ่งกันยจรงไพวกคำ นะต้องพาพวกขำม,มาตรงกลางไเดลงอัริชันไเดลงอัริชอือ้งาก็พาไปหมดไเดลงอัริชัโดนปะ่ปนะโอเคอ่ะเย้กันไป เออยากันไป่ะจะเลือดดีตั้งนานอืมเออมันก็ใช้แบบดีจบตั้งนานแล้วอืมแค่นี้เออโอเคเนาะโอเคคอมพลีทเนาะ So, how was painting in the reserve? I hope it worth it. We didn't get the chance. Turns out the annual broom race was going on. How did you not know that before you went? It's one of the most famous broom races around. My mom's competed in that race. She hasn't won yet, but she says it's a blast. The trophy is wicked. It looks like a dragon. Look like a dragon? telling a story. Oh, right. Sorry. Go ahead. Well, since the race was going on, which cuts through the dragon reserve, the short snouts were already a bit grumpy. When they did see the second we did the appeared. Hmm? That must have been terrifying. Very? But they were so beautiful, silvery blue and majestic. I really do wish I could have Damn painted I. them. Obviously you got away. But how? Before <laughs> they could fry us with their dragon breath, Dad grabbed um, me ooh. and we disappeared. Disgusting. You got very lucky. Short snouts could I'm turn down. you into ash in seconds if they were so inclined. And they usually are. Apparition is a smart choice when dealing with dragons or any other enemy. A speedy retreat. Now that's a sound battle plan. You Quick Robin. ว้าวจ้ะอืมสวยจริงเลยรู้ใครก็ไม่รู้อุ้ยไม่ทันได้ดูผู้ชายเลยนี่เขาต้องการที่จะพูดอะไรเลย o คุณรู้ไหมถ้าคุณจริงจังกับการเรียนรู้ของฉัน We better get to our next class. Huh? Hey, Daniel. Um. <laughs> look, there's no way I'll learn everything in time for tomorrow's uh -huh. exam. Do you know of anything that might help? Depends who's asking. There's a potion called Baruffio's Brain Elixir that's supposed to make the drinker incredibly smart. What I've also heard it's just snake oil. Let me guess, you want me to brew you some so Professor Gorski won't embarrass you again? Well, yes! Do you <laughs> think you could? Um, hypothetically, I mean. Robin, you can't ask Daniel to help you cheat. Hmm. No matter how embarrassed you were by Professor Gorski, it isn't right. So, yeah. So, yeah. I guess I'll just have to make a fool of myself again tomorrow. What if? Look, I can try making the elixir, but you have to study hard tonight. I'll attempt brewing it for you, but it might not work. I know I've seen the recipe somewhere. I'll have it to you before class in the morning. Mhm. Mm Daniel, you can't help her cheat.

ช่วยแล้วหรอลูกเราช่วยกแล้วหอรอกแล้วลแล้วรรอออออะะะะคาาามมสัสน,มนไไปปปโเเเเเ็งถพ่ย๊๊บ Okay, nearly there. Could you grab me five bottles of powdered dragon claw and four uh, frog brains? Uh, okay. and e. Now it just needs to simmer for a while. Uh -huh. You go rest. I'll see you before class tomorrow morning. Ah, uh, not now. เปลี่ยนก่อนเปลี่ยนการที่จะเล่นก่อนเป็นการดนี้ก็ได้ไหมสายสปเปลสายซัมมอนนี่คูซิโอที่เราได้มาไม่ใช่เออคูซิโอถูกแล้วห่อห่อเหอลิศเอามันเดิมไปก่อนแล้วกันไปวราปอีกแล้ว <foli wo> <water> <óm> the you here's your potion Robin it took all the Teraz, but it's done hmm? <whos> thank uh, uh, okay. you I feel smarter already okay this might be your best tasting potion yet it tastes just like fresh pumpkin juice bye bye

ฉันไม่เห็นด้วยนะแต่แต่ก็น่าจะว่ายละไปละละกัน Let's go ทำไมโลกรูกเป็นอะไรอา่าไม่เป็นไรทุกอย่างจะโอเคโอเคที่ว่าก็คือเราเป็นคนแก้ปัญหาเองเออ start the class all right students let's begin today's exam I studied hope hard. you all เอาละเรียนกันได้แล้วอะฮะเรียนเรียนเรียนอะไรเรียนเรียนอะไร ready now first แล้วนะตอบตามเพื่อนค่ะเออตอบตามเพื่อนค่ะตอบตามเพื่อนค่ะ อ่าไม่ออกตอบตามเพื่อนค่ะอารซีอาซีอีกเอออ้ยเอ่อแคปเทียวดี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 อดีด้วยเออเลิศถ้าทำไม่ได้เราก็ต้องรอเพื่อนถูกปะเออ don't forget your homework. ลักสนใจกันบ้านเหรอปล่อยกันบ้านมันไปนี่วิกตอรีไม่ต้องคิดให้ยากรอลอกรอลอกแค่นั้นโอเค how did you do that you didn't even know about the international confederation of warlocks statue of secrecy last week wait no เดี๋ยวนะ what was that potion you drank before class? i what? i don't know what you're talking about. it was just pumpkin juice. you stammer when you're nervous. i know you're hiding something. actually, she is. it was just pumpkin juice. Pumpkin juice. What? Pumpkin juice. You mean. Uh, Is for Ruffio's brain, Elixir? Yeah. Mm. I felt so enlightened. That's because you thought you drank it. It gave you confidence in your own abilities. Mm. And you did a lot of studying last night. See? You didn't need a potion after all. <laughs> By Merlin. I did it. I told you that you just needed to study. What? I know, I know, you were right. Oh, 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 ใช่ได้. Speaking of, let's go finish that history of magic assignment before the potion wears off. I mean, before my enthusiasm runs out. Thanks for helping, you two. Oh, Daniel again. You nearly fooled me there. Sorry, I didn't want to lie. you we needed her to believe she'd taken the real elixir. Also, I did actually prove the brain elixir. And since you helped, I figured you should keep it. Really? Thank you. I don't think I'll be using it. hard work is clearly more effective than any potion right you are but you never know when it might come in handy ก็ถือว่าดีบุ่มก็ว่าดีอะไรดีบุ่มก็ว่าดีไปอีกแล้วไปอีกแล้วอุ้ยอุ้ยเออเออเนียนเนียนอยู่เนียนอยู่ท้องกับแดดเนียย เรียบร้อยได้น้ำยามาอีกแหละ New School Year พี่ใหม่หรอโอ้พี่ใหม่แล้วเหรอะอ่ะอะจะมาบุกมือก่อนสิลูกไปก่อนลูกพี่ใหม่หรอชาญชลา40ส่วน9ทำไม่ภาพแตกละฮึ <c oughs> <c oughs> ทำไมภาพแตกละ่ะฮึ อิใครอะแม่โอ้เรื่องราวของแดเนียลโอ้ฉากต่อไปเป็นของแดเนียลโอ้ใครอ่ะจมูกแหลมมากแหลมไปด้วยโอ้ไม โอมาโอมาเดนเนลคุมคลังเดี oh, ๋ยวทำไมแม่ไปอยู่ในนั้นโอมาผู้เสพความตายน o t m มีไม่ใช่ฉันไม่ใช่ใช่ไหมโอโอมาโอมากุสเนตเฮริพอเตอร์ ตื่นรู้เวกมนภาคสองอืมก็จะจบสำหรับสตอรี่ภาคหนึ่งภาคสองอุน่าสนใจทำไมแม่ถึงออกมาได้หรือแม่โดนปล่อยตัวมาแล้วเกิดอะไรขึ้นมีผู้เสียบความตายด้วยแม่หนีออกมาหรอแล้วทำไมแม่ถึงไปอยู่ในกล่องแม่ก็มีคำถามเยอะมาก เอาเป็นว่าไว้ไปรับชมในภาคต่อไปในมิจิกเบคเคนภาคสอนตื่นรู้แมนนส่วนในาพาร์ทนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ไปเจอกันใหม่พาร์ทหน้า see you later บ๊ายบ้าครับ